สวัสดีค่ะ Learn German by Laky ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในส่วนของระดับ R1 นะคะ หรือ R1 ขึ้นไป ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนในส่วนของ Nebensätze Nebensätze ก็คือประโยคอนุประโยคหรือว่าประโยครองนะคะ ที่ใช้ขยายความในประโยคในภาษาเยอรมัน ซึ่ง วันนี้สองตัวที่เราจะเรียนก็คือ dass Sätze und ob Sätze นะคะ dass Sätze und ob Sätze sind Nebensätze ก็คือ dass und ob Sätze ก็หมายถึงว่าในตัวคำสองคำเนี่ย มันก็คือเป็นตัว sie sind Nebensätze ก็คือ neben ก็คือรองข้างๆนะคะ ภาษาไทยน่าจะเป็นส่วนของประโยคที่ใช้ขยายในประโยคหลัก ซึ่งในส่วนของตัว dass และก็ ob เนี่ย มันก็จะใช้ มันจะไม่อยู่คนเดียว มันจะอยู่กับ Hauptsatz Hauptsatz ก็คือประโยคหลัก ประโยคหลักในภาษาเยอรมันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปเลยก็คือ Ich lese euch vor. Das und ob Sätze sind Nebensätze. Nebensätze sind vom Hauptsatz abhängig. Nebensätze sind vom Hauptsatz abhängig ก็หมายถึงว่า ตัว das und ob ob นะคะ ob Sätze ก็คือประโยคที่ใช้คำว่า das และก็ ob เนี่ยมันก็จะเป็นประโยครอง หรือประโยคย่อยมันใช้อยู่ข้างๆกับประโยคหลักนะคะ ก็คือมันเป็นหรืออนุประโยคเนาะ neben คืออนุนะคะ ข้างๆ มันจะไม่อยู่ตามลำพัง ก็คือมันจะอยู่กับประโยคหลักเสมอ หรือ Hauptsatz เหมือนกับคำที่อยู่ข้างๆหลังประโยคหลักนะคะ เพื่อขยายประโยคหลักให้ชัดเจน ให้เพิ่มยิ่งขึ้นว่าประโยคที่เราต้องการที่จะสื่อสารเนี่ย คือเราค่อนข้างที่จะแน่ใจไหมกับประโยคหลัก หรือว่าเรายังไม่แน่ใจใช่ไหมคะ เราก็จะใช้ตัวสองคำเนี่ยมาเชื่อมนะคะเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ จะได้มองเห็นภาพได้ง่ายยิ่งขึ้นเนาะ ดูนะคะว่า dass Sätze dass Sätze ก็คือประโยคที่ ใช้ dass อยู่ข้างหลังประโยค Hauptsatz ก็คือประโยคหลักนะคะ ก็คือ ตัวคำว่า dass เนี่ย ตัวนี้นะคะ ตัว dass มันก็จะใช้ในประโยคที่เรามั่นใจแล้วก็แน่ใจค่อนข้างชัวร์นะคะ ก็คือค่อนข้างจะมั่นใจ ส่วน ob Sätze เนี่ยก็คือจะไม่ค่อยมั่นใจนะคะ ก็คือ dass ฝั่งซ้ายมือนะก็คือ ziemlich sicher นะก็คือ เช่น ich glaube ฉันเชื่อว่านะคะ Ich glaube ฉันเชื่อว่าก็คือมั่นใจหรือค่อนข้างจะชัวร์ใช่ไหมคะพอเราได้ประโยคหลักแล้วเราก็จะใส่ไปว่า ich glaube dass แล้วก็เติมไปนะคะว่าเราเชื่อว่ายังไงใช่ไหมคะหรือ ich bin sicher ich bin sicher ฉันค่อนข้างจะชัวร์นะคะหรือมั่นใจ ich bin sicher dass แล้วก็ใส่ประโยคต่อไปแล้วก็หรือ ich weiß ich weiß ฉันรู้ dass แล้วก็ใส่ไปหรือ ich denke ich denke คือฉันคิดว่านะคะประโยคพวกนี้ที่เป็น Hauptsätze นะคะ ich glaube ich bin sicher ich weiß หรือ ich denke นะคะมันก็จะเป็น Hauptsätze เพื่อที่จะ บอกชัวร์ว่า ทำไมถึงเชื่อทำไมถึงมั่นใจใช่ไหมเราก็จะใช้ dass เชื่อมพอใส่เขียนประโยคหลักปุ๊บเนี่ยเราจะตามด้วยคอมมาใช่ไหมคอมมาแล้วก็ตามด้วย dass เสร็จแล้วก็จะตามด้วยประโยคต่อไปนะคะอันนี้เป็นส่วนของ dass Sätze นะคะคือประโยคที่ ตามด้วยข้างหลัง Hauptsatz เนี่ยข้างหลังประโยคก็จะตามด้วย dass นะคะอันนี้เป็นส่วนของ dass ก็คือประโยคที่มั่นใจแล้วก็แน่ใจมาดูของประโยคในส่วนของ ob Sätze นะคะ ob Sätze คือประโยคที่ไม่ค่อยมั่นใจเลยแล้วก็ไม่ค่อยแน่ใจก็คือ im Gegenteil นะคะ dass กับ ob มันจะใช้ค่อนข้างที่จะแยกกันง่ายๆคือฝั่งนี้จะมั่นใจแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะไม่มั่นใจดูในส่วนของ ob Sätze นะคะประโยคที่มั่นใจเช่น ich weiß nicht ไม่มั่นใจเลยใช่ไหมฉันไม่รู้เหมือนกันนะคะ ich weiß nicht หรือ ich bin nicht sicher ich bin nicht sicher ฉันไม่มั่นใจเลยหรือ ich frage mich หรือ ich frage ihn ich frage ในส่วนของ ich frage แต่ถ้าเราจะพูดแบบรวดเร็วเราก็จะพูดว่า ich frage นะคะก็คือใส่เอาตัดตัวเองออกไปนะคะเป็นเหมือนกับมันเป็นความเคยชินของคนที่นี่นะคะเขาจะไม่พูดบางตัวตัวเองเขาจะตัดไปกลืนลงไปในลำคอนะคะ ich frage mich ฉันถามตัวฉัน ob ich แล้วก็ใส่ไปนะคะคำถามหรือ ich habe keine Ahnung ich habe keine Ahnung ก็คือฉันไม่รู้ ob นะคะหรือ ob ก็คือใช้ประโยคที่ไม่มั่นใจนะคะ จะสังเกตดูว่า ประโยคที่ไม่มั่นใจ ich wiederhole nochmal เนอะ die Sätze mit ob ich weiß nicht ob ก่อนที่จะใส่ ob ก็คือใส่คอมมานะคะตามหลัง Hauptsätze ก็ใส่ ich weiß nicht ob แล้วก็ตามด้วยประโยคต่อไป ich bin nicht sicher ob หรือ ich frage Mich หรือว่า ich frage ihn นะคะฉันถามตัวฉันเองหรือว่าฉันถามเขา ob ใช่ไหมคะหรือประมาณว่าฉันไม่แน่ใจนะคะหรือ ich habe keine Ahnung ich habe keine Ahnung ก็คือฉันไม่รู้เลยนะคะแต่ถ้า เราจะมาดู ตัว Folie ต่อไปเนาะ ดูนะคะ เมื่อกี้เราทวนไปว่าตัว dass und ob Sätze มันต่างกันยังไง ก็คือในส่วนของ dass ค่อนข้างจะชัวร์นะคะ ใช้กับประโยคที่เราค่อนข้างจะชัวร์จะเน้นขยายประโยคหลักนะคะว่าเราชัวร์หรือว่าตัวของ ob เนี่ย ob Sätze มันจะไม่ค่อยชัวร์ไม่ค่อยมั่นใจยัง50-50อยู่ใช่ไหมยังไม่มั่นใจเรามาดูตัวอย่างของ ประโยค dass Sätze นะคะ dass Sätze ก็คือประโยคต่างๆนะคะที่ มันจะตามด้วย Hauptsatz ก็คือ ประโยคหลักดูนะคะ Ich glaube ดูสังเกตดูข้างบน สมมติว่ามันมีสองประโยคนะคะ Ich glaube ตัวหนึ่ง Ich glaube นะคะ และอีกตัวหนึ่งก็คือ wir schaffen das wir schaffen das นะคะ Wir schaffen das ก็คือ เราทำได้นะคะ เรา success คือเราประสบความสำเร็จเราจะทำได้นะคะ อีกอันหนึ่งฉันเชื่อว่า แล้วก็เราทำได้นะคะ เรามาดูประโยคข้างล่างก็คือ ประโยคที่เราจะเชื่อมนะคะ เชื่อมสองคำเชื่อมตัวสองคำเนี่ยว่าเราเชื่อว่ามันเป็นไปได้ใช่ไหมคะ คือมั่นใจ แล้วก็ใส่คำว่า dass นะคะ dass เพราะว่าเรามั่นใจใช่ไหมคะ Ich glaube สังเกตดูนะคะ Ich glaube ฉันเชื่อว่านะคะคอมมาใส่คอมมา ทุกครั้งนะคะ หลังจากที่จะใส่ตัว dass ใส่เข้าไปนะคะ Ich glaube dass มันจะมีไฮไลท์ตรงนี้นิดนึงว่า dass wir das schaffen นะคะ dass wir das schaffen เห็นไหมเอ่ยข้างบนประโยคนี้นะคะ สังเกตดูว่า dass เนี่ยมันจะอยู่ประโยคแรกนะคะ และตัว subject มันจะ มาอยู่ข้างหลังในส่วนของ Nebensatz นะคะคือ dass แล้วก็ schaffen ตัว verb เนี่ย ตัว verb เนี่ยมันจะอยู่ข้างหลังตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Nebensatz ที่ใช้กับ ob หรือว่าใช้กับ dass นะคะ สังเกตว่า ตัว verb เนี่ยมันจะอยู่ข้างหลังเสมอ แล้วก็ประธานจากที่มันอยู่ประโยคแรกนะคะมันจะอยู่มาอยู่ที่สองแล้วก็ตามด้วยข้างหน้าก็คือ dass มันจะมาก่อนเสมอ นะคะ อันนี้ก็เป็นหลักง่ายๆนะคะ แล้วก็ ข้อควรจำนิดนึงว่าในส่วนของ verb ที่ใช้ คำกริยาที่ใช้กับตัว Nebensätze dass Sätze oder ob Sätze มันจะใช้เฉพาะส่วนมากเป็นของกรรมตรงก็คือ accusative นะคะ อันนี้เป็นข้อควรจำ Ich lese euch vor. Ich glaube ฉันเชื่อว่า dass wir das schaffen ฉันเชื่อว่าพวกเราเนี่ยต้องทำได้ใช่ไหมคะ หรือ เราจะดูประโยคข้างหลังเป็นเหมือนเดิมนะคะ เพื่อที่จะให้มองเห็นว่าเราสามารถใช้คำอื่นได้นอกจาก ich glaube ich glaube ฉันเชื่อว่าใช่ไหมคะหรือ ich bin sicher ich bin sicher คือ ฉันค่อนข้างที่จะชัวร์นะ dass wir das schaffen ฉันค่อนข้างที่จะชัวร์ว่าพวกเราเนี่ยต้องผ่านหรือต้องทำได้แน่ๆเลยใช่ไหมคะหรือ ich weiß ฉันรู้ใช่ไหมคะ ich weiß dass wir das schaffen นะคะฉันรู้ว่ายังไงพวกเราก็ต้องทำได้ พวกเราต้องทำได้ต้องผ่านต้อง success ต้องประสบผลสำเร็จนะคะ คือความเชื่อใช่ไหมคะเชื่อหรือว่ามั่นใจหรือว่ารู้นะคะ อันนี้ก็เป็น3คำหรือ ดูในส่วนของ อีกคำหนึ่งนะคะ ตัวนี้เล็กต้องการที่จะให้เห็น ในส่วนของการผันนะคะ การผันคำกริยา das Verb นะคะ มันจะผันไปตามประธานนะคะ ที่เราใช้ในการแต่งประโยคนะคะ อันนี้ยังไม่ต้องงงนะ เดี๋ยวค่อยๆไป เช่นคำว่าเมื่อกี้เราดูว่า ich glaube ฉันเชื่อว่า wir schaffen das ใช่ไหมคะ wir schaffen das เวลาแต่งประโยคเนี่ยตัว verb เนี่ยมันก็จะผันไปตามประธานใช่ไหมคะ ich schaffe ใช่ไหมคะ แล้วก็หรือ wir schaffen มันจะผันตามตารางกริยาในการผันคำกริยา และในส่วนของ ich glaube นะคะ ich glaube คือฉันเชื่อว่า ich schaffe das das ตัวนี้เราจะสามารถ ใช้ตัว s แทนก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นเพศ s นะคะ เป็นเพศกลาง เราอาจจะใช้ว่า ich glaube ich schaffe es หรือว่า ich schaffe das สองคำนี้ใช้กันได้นะคะ เช่น ich glaube dass ich das schaffe หรือ dass ich es schaffe ฉันเชื่อว่าฉันต้องทำได้นะคะ schaffen ก็คือ machen เหมือนกับ machen คือทำนะทำได้ หรือ ich bin sicher dass ich das schaffe นะคะ สังเกตดูนะคะว่า dass ich das schaffe นะคะ ich schaffe นะคะ มันจะไม่เป็น schaffen เพราะว่าไม่ใช่ wir เราดูประธานนะคะในการผัน อันนี้เป็นข้อ ทริคเล็กๆน้อยๆนะคะในการ ที่จะ สังเกตนะคะ หรือ ich weiß dass ich das schaffe นะคะ ich weiß dass ich das schaffe นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูตัว เมื่อกี้เราดูในส่วนของ das Sätze นะคะก็คือประโยค Nebensätze ที่ใช้ das นะคะวันนี้ตอนนี้เราก็จะดู ob Sätze ob Sätze ก็คือเป็นประโยคอย่างที่บอกไปตอนต้นว่าเป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยมั่นใจนะคะเราก็จะสมมุติว่าเรา มีสองประโยคนะคะ ich bin nicht sicher ich bin nicht sicher ก็คือฉันไม่ค่อยแน่ใจ ich komme heute วันนี้ฉันจะมาหรือฉันมาวันนี้นะคะ ich bin nicht sicher ฉันไม่แน่ใจ ob ich heute komme นะคะ สังเกตดูว่า ตัว subject มันจะมาอยู่ท้าย Nebensatz ก็คือ ob นะคะ ob ich heute komme นะคะ สังเกตว่าตัว verb คำกริยานี้มันจะอยู่ข้างหลังข้างหลังตลอดนะคะ ดูประโยคหลักนะคะ Ich bin nicht sicher ปกติประโยคแรก Hauptsatz นี่จะอยู่ปกติไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง Ich komme heute ก็คือเป็นอีกประโยคนึงที่จะ ขยายประโยคว่าทำไมถึงไม่มั่นใจเพราะอะไรใช่ไหมคะ ก็มาดูตัวแรกก็คือ Ich bin nicht sicher ob ich heute komme นะคะ ob ich heute komme ฉันไม่มั่นใจว่าวันนี้ฉันจะมาได้ไหมใช่ไหมคะ หรือว่าฉันจะไปได้ไหม หรือ ich weiß nicht ฉันไม่รู้ ob ich heute komme นะคะ ob ich heute komme ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าฉันจะมาหรือจะไปได้ไหม จริงๆในส่วนของประโยคนี้เราสามารถที่จะเติมคำให้มัน มีมากกว่า heute ก็ได้ เช่น ich bin nicht sicher ob ich heute zu dir นะคะ zu dir เราจะใช้ตัวนี้เพิ่มไปก็ได้นะคะ zu dir สังเกตดูนะคะว่าเราสามารถที่จะเพิ่มคำที่เป็นประโยคให้มีมันประโยคยาวได้แล้วแต่เรานะคะ แต่ว่า verb ก็คือยังอยู่ข้างหลัง เล็กทวนอีกรอบนึง Ich bin nicht sicher ob ich heute zu dir komme นะคะ ฉันไม่แน่ใจว่าวันนี้ฉันจะไปหาเธอได้ไหม หรือว่า ich weiß nicht ob ich heute komme ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันจะไปได้ไหมวันนี้นะคะ หรือถ้าเราไม่ใส่วันนี้เราก็บอกว่า ich weiß nicht ob ich komme อันนี้ก็สั้นๆนะคะ อันนี้ถ้าเราจะไม่ใส่ก็ได้ เราอาจจะบอกว่า ถ้าเราจะไม่ใส่ตัวนี้ก็ได้ เราอาจจะบอกว่าสั้นๆว่า ich frage mich ob ich komme ฉันก็ถามตัวฉันนะเนี่ยว่าฉันจะไปไหมวันนี้ใช่ไหมคะ ฉันจะไปไหมเนี่ยคือสั้นๆใช่ไหมคะ เช่น ich frage mich ob ich komme หรือ ich weiß nicht ob ich heute komme ใช่ไหมคะ ให้เป็นยาวนิดนึงหรือ ich bin nicht sicher ฉันไม่แน่ใจ ob ich heute zu dir komme นะคะ สังเกตดูว่าประโยคท้ายเนี่ยเราสามารถที่จะเล่นประโยคได้ใส่ตัวอื่นได้นะคะ แล้วแต่เราเพื่อให้ประโยค มันสนุกนะคะในการเรียนภาษาเยอรมันอ่ะเดี๋ยวมาดูการ zum Vergleich zum Vergleich ก็คือการเปรียบเทียบนะคะ ob und dass ว่ามันต่างกันยังไงนะคะIch lese euch vor. Ich bin sicher ฉันแน่ใจนะคะ แล้วก็ตามด้วยคอมมา dass ich heute komme dass ich heute komme ก็คือวันนี้ฉันมั่นใจนะว่าวันนี้ฉันจะไปหรือฉันจะมานะครับ อาจจะไปหาเพื่อนหรือว่าฉันมาได้วันนี้ฉันมั่นใจหรือ ich weiß nicht ฉันไม่รู้นะคะ ก็คือการไม่รู้คือเราไม่มั่นใจเลยนะคะ ob ich heute komme นะคะ ฉันไม่รู้เหมือนกันนะคะ ob ich heute komme ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าฉันจะไปได้ไหมนะคะ สังเกตดูนะคะว่า Ich bin sicher หรือ ich weiß nicht นะคะ เป็น Hauptsatz Hauptsatz ก็คือประโยคหลักนะคะ แล้วก็พอประโยคหลักเสร็จปุ๊บมันก็จะตามด้วยคอมมานะคะ แล้วเราถึงจะใส่ตัว Nebensätze ก็คือ dass Sätze หรือว่า ob Sätze ใส่ไปตามหลังนะคะ แล้วก็ตามด้วยตัว dass แล้วก็ ob มันจะเป็น Subjunktion นะคะมันจะเป็นตัวเชื่อมหลักหลังจาก Hauptsatz นะคะ เป็นตัวรองนะอนุประโยคนะคะ ที่ใช้ขยายคำ แล้วก็ตัว ich มันจะเป็น subject นะคะ เป็นประธาน ส่วน komme ก็มาจาก kommen นะคะ คือมานะคะ ก็เป็น Satzende ก็คือประโยคสุดท้ายก็คือจะตามด้วย verb หรือคำกริยานะคะ อันนี้ก็เป็นการทวนง่ายๆนะคะ มาดูในส่วนของอันสุดท้ายนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่เยอะเกินไปนะคะในการจำเราจะมาดูในส่วนของ dass Sätze dass Sätze นะคะ ก็คือประโยคที่ใช้ dass เชื่อมนะคะ ในส่วนของการขยายประโยคหลักให้มันมีความหมายมากขึ้น หรือเป็นอนุประโยคนะคะดูนะคะคำไหนบ้างที่เราใช้กับ dass ich glaube นะคะ ich glaube dass das Rauchen ungesund ist ฉันเชื่อว่าการดูดบุหรี่เนี่ยมันไม่ค่อยที่จะมีประโยชน์ หรือว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพ ungesund ก็คือไม่มีประโยชน์นะคะ gesund ก็คือมีประโยชน์นะ หรือ ich bin mir sicher ฉันมีความชัวร์นะคะ มีความเชื่อมั่นว่า dass das Rauchen ungesund ist นะคะ ฉันมีความเชื่อว่าการดูดบุหรี่เนี่ยมันไม่ดีต่อสุขภาพอยู่แล้วนะคะ ก็คือเป็นความเชื่อมั่น สังเกตไหมคะว่า dass Sätze เนี่ยมันจะบอกถึงความชัวร์นะคะ ความชัวร์ความเป็นไปได้นะคะ ไม่ต้องลังเลและก็สงสัยนะคะ แล้วก็มันก็จะตัว verb เนี่ยมันจะอยู่ข้างหลังเสมอ แล้วก็จะใช้กับ accusative ก็คือกรรมตรงนะคะ อันนี้จำแค่นี้ก็พอดูตัวประโยคอีก มีอีกหลายตัวนะคะ ที่ใช้บอกว่าเชื่อมั่นหรือว่าเช่น ich weiß ฉันรู้นะคะ ich weiß หรือ ich bin sicher ฉันชัวร์ค่อนข้างจะชัวร์หรือว่า ich glaube ฉันคิดว่านะคะสามคำนี้ก็คือชัวร์คือมั่นใจนะคะว่าประโยคที่เราจะขยายเนี่ยคือมันเป็นไปได้ เช่น Ich weiß, dass ich morgen nach München fahren muss นะคะ ฉันรู้นะว่าพรุ่งนี้ฉันจะต้องขับรถไปที่มิวนิกนะคะมิวนิกคือ München นะคะ Ich weiß, dass ich morgen nach München fahren muss นะคะ ฉันเชื่อว่าพรุ่งนี้เนี่ยฉันจะต้องขับรถไปที่มิวนิกหรือ ich bin sicher, ich bin sicher, dass ich morgen nach München นะคะ fahren muss นะคะ ฉันเชื่อว่าพรุ่งนี้ฉันชัวร์เลยค่อนข้างจะชัวร์แล้วพรุ่งนี้ต้องขับรถไปที่มิวนิกแน่ๆเลยนะคะ หรือว่า ich glaube, ich glaube ก็คือฉันเชื่อว่านะคะ dass ich morgen nach München fahren muss นะคะ ฉันเชื่อว่า ich glaube, dass ich morgen nach München นะคะ fahren muss คือฉันเชื่อว่าพรุ่งนี้ฉันจะต้องขับรถไปที่มิวนิกสังเกตว่าอเล็กพยายามที่จะให้เห็นความแตกต่างว่า ประโยคข้างหลังเนี่ยที่เล็กทำไว้เหมือนกันเนี่ยเพราะว่าเพื่อที่จะบอกเพื่อนๆได้ว่านอกจากที่เราจะเอา Hauptsätze เนี่ยหรือว่า Hauptsatz เนี่ยแต่ละประโยคเนี่ยเป็นคำว่า ich glaube glaube ก็คือมาจาก glauben นะคะเป็น verb ich glaube ฉันเชื่อว่า หรือ ich bin mir sicher หรือว่า ich bin sicher นะคะฉันมีความค่อนข้างที่จะชัวร์นะคะ dass ชัวร์ว่าอะไรเราก็ใส่ไปนะคะตามด้วย verb หรือว่า ich weiß ฉันรู้ หรือว่า ich bin sicher, ich glaube ฉันเชื่อว่า ich glaube ฉันเชื่อว่า ich denke นะคะฉันคิดว่าหรือ ich vermute นะคะ vermute ก็คือฉัน คำว่า vermuten ก็คือ เป็นความคิดว่าเป็นความคาดว่านะคะว่ามันจะเป็นไปได้นะคะ เรามาดูตัวประโยค ตัวสุดท้ายก็คือ ich glaube, dass er zu Hause ist. Ich glaube ฉันคิดว่า dass er zu Hause ist ฉันเชื่อว่าเขาอยู่บ้านนะ หรือ ich denke, ich denke, dass er zu Hause หรือ zu Hause ist นะคะ หรือ ich vermute, ich vermute คือ dass er zu Hause ist ฉัน คาดคะเนว่าเขาต้องอยู่บ้านแน่ๆเลยนะคะ หรือ ich weiß, dass er zu Hause ist นะคะ ฉันรู้นะคะ ich weiß, dass er zu Hause ist นะคะ ฉันรู้ว่าเขาอยู่บ้านแน่ๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็น ประโยคในส่วนของ dass Sätze นะคะ ก็คือประโยคที่ใช้ dass เป็นตัวประโยค ข้างๆประโยครองนะคะ ที่เชื่อม Hauptsatz ด้วยกันนะคะ นี่ก็เป็นประโยคง่ายๆในการเรียนวันนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ dass Sätze ให้เราจำเลยว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นประโยคที่ใช้ในประโยคที่เรามั่นใจ แล้วก็เราแน่ใจที่ค่อนข้างชัวร์ใช้กับคำว่า zum Beispiel นะคะ ich glaube, ich bin sicher, ich weiß oder ich denke นะคะ อันนี้ก็เป็นค่อนข้างที่ใช้กับ dass นะคะ ส่วน ob เนี่ย ob Sätze ก็คือแน่นอนอยู่แล้วว่ามัน Gegenteil คือตรงกันข้ามกับ dass นะคะ มันจะใช้ประโยคที่เราไม่ค่อยมั่นใจ ไม่ค่อยค่อนข้างชัวร์ก็คือ50-50 นะคะ ไม่แน่ใจ ก็เช่นคำว่า ich weiß nicht ich bin nicht sicher ich frage mich oder ich frage นะ ich frage ฉันถามใช่ไหมคะ หรือ ich habe keine Ahnung ich habe keine Ahnung คือฉันไม่รู้นะคะ ว่ามันจะประมาณไหนคือใช้ ob นะคะ เป็นตัวเชื่อม กับประโยคหลักก็ นะคะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ การเรียนวันนี้นะคะ กับเรียนเยอรมัน by Laky นะคะ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์หรือว่าช่วยเพื่อนๆในการแยกในการใช้ประโยค Nebensätze นะคะ dass und ob Sätze นะคะอย่าลืมนะคะว่ามันเป็น sie sind Nebensätze นะคะมันเป็นแค่ประโยคอนุประโยคนะคะประโยคขยายความนะคะ ไม่ใช่แต่ว่ามันก็ต้องอยู่กับประโยคหลักเสมอนะคะ มันจะไม่ตั้งอยู่อย่างเดียวนะคะ มันจะอยู่หลังประโยคแล้วก็ข้างหลังประโยคเนี่ยมันก็จะตามด้วยคำกริยาที่เป็น accusative หรือว่ากรรมตรงเสมอนะคะ นี่ก็เป็นกฎง่ายๆ ก็ นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะ มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ในการช่วยในการแยกการใช้การแต่งประโยค ประโยคที่ใช้คำ Nebensätze ระหว่างคำว่า dass แล้วก็คำว่า ob นะคะ ob Sätze und dass Sätze นะคะ เราก็ได้เรียนมาว่าเขามีวิธีการแยกกันยังไง ต่างใช้ต่างกันยังไง dass เนี่ยจะใช้กับ คำที่เราค่อนข้างที่จะมั่นใจหรือว่าชัวร์ส่วน ob เนี่ยก็คือแต่ค่อนข้างที่จะ Gegenteil คือตรงกันข้าม แล้วก็มันก็จะมี เทคนิคเล็กน้อยซึ่งเราก็ได้เรียนมาแล้วในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะนำไปใช้ แล้วก็ถ้าใครรู้แล้วก็เป็นการ wiederholen เป็นการทวนนะคะ repeat อีกรอบนึง แล้วก็เจอกันพรุ่งนี้อีกรอบนึงนะคะสำหรับ Anfänger ถ้าใครสนใจก็เชิญได้นะคะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้แล้วก็ทุกๆวันเสาร์นะคะ ช่วง 1 ทุ่มครึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็เชิญได้นะคะ ก็แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ Tschüss mach's gut.